Took the highs with the lows. Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know Now I'm taking my
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเรามาเที่ยวทริปทำบุญนะครับ สถานที่แรกของเราวันนี้คืออหย่างก่อน สถานที่แรกวันนี้ชื่อวัดอหย่าง อันนี้ชื่อวัดอหย่างพี่น้องเอ้ยมาวัดกับบรูจักชื่อวัด แต่ว่าเขาพามาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะ
เคยไปตะวัดใจ
แต่ว่าเป็นคลิป Big Walk Walk Wack ยังไม่ทราบชื่อวัดนะครับตอนนี้ เป็นวัดเป็นวายอุ้ยคืองามอยู่เด็ดล่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในวัดนะครับ
Took the highs with the lows. Now I'm living my life.
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเรามาวัดอะไร พี่น้องก็เพิ่นพามากับมาน้ำเพิ่นวัดก็ร่มรื่นดีนะครับ ทุกท่านอุ๊ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ยังไม่ทราบชื่อวัดนะตอนนี้ แต่อยากหัวเถอะมีพญานาค บรรยากาศ เดี๋ยวเราพาเดินเล่นนะครับ ภายในวัดก่อน ก็สิย่างเล่นย่างหัวไปนะครับเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่ามันจะมีอีกข้างในฮะมันสิให้ถอดรองเท้านะครับ แต่อันนี้มันเป็นใส่รองเท้ายางไดภายนอก ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อุ้ยนี่หอนนกกระจอกเทศปะเนี่ยเนี่ยมีนกกระจอกเทศด้วยทุกคนเอามันก็หาวเป็นนกกระจอกเทศหาวก็เป็นแบบนี้พี่น้องสามตัวมันเต้นออกมาป่ะเต้นออกมาตีคนอุ้ยตาคนตามันสวยมากเหม็นขี้นกโอ้ยเหม็นขี้ห่าน <coughs> ขี้เป็ดพร้อมถ้ามันเลี้ยงผสมกันก็ได้หรอ นกกระจอกเทศกับห่านกับเป็ด เอาฮัลโหลเลี้ยงนำกันก็ได้บ่ป้าจังไหนไปโตใหญ่เถอะพี่น้องนกกระจอกเทศ บรรยากาศรอบ อันนี้รอบวัดนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนอะไรสักอย่าง มีพญานาคอยู่นะครับ มีพญานาคอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอิหยังกะบ่รู้เนาะ เห็นชื่อวัดแล้วทุกคน ชื่อวัดว่าวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ ศรีนาครับ ชื่อวัดนะครับ วัดศรีมงคลรัตนาราม เรากำลังจะเดินเข้าไปข้างใน
ถ้าจะไหว้องค์ปู่องค์ย่าพานบายศรีคู่ละ 99 บาท ผลไม้
ขอพรหยังมัน บอก
พานบาย
เป็นความลับมันบ่
ขอพรให้ถืกเลข
ได้ดอกไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับทุกท่าน ข้างในอุ๊ยสวยมาก โอ้ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ กำลังจะเข้าไปด้านในนะครับ ว้าว เดี๋ยวให้ดูด้านใน บรรยากาศภายในวัดนะครับ เหมือนอยู่ในถ้ำ ฟีลแบบอยู่ในถ้ำอะ เย็นสบายดีพี่น้องนะครับ บรรยากาศ ก็จะมีของที่ระลึกใช่ไหม ครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ออกมาแล้ว คุณแม่ วัดแรกเป็นจังไหนครับ วัดแรกเป็นจังไหน
ยอดงาม อลังการงานสร้าง
ส
วยงามมาก ถ้าใครไม่เคยมาก็มาค่ะ
<laughs> คือว่าซั่น ถ้าใครไม่เคยมาก็มาซะพะนะ เขามีคาเฟ่ในวัดด้วยนะทุกคน ครับ ล่าสุด นี่ วัดไทยต้องมีแบบนี้ <laughs> ต้องมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
มีแต่754 6 ล้าน
แมน
6 ล้านขอให้ได้นะคะ
ต้องเสี่ยงดวงด้วยพี่น้อง signature วัดไทยเราต้องมีลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรา มาคาเฟ่
ลอตเตอรี่บ่มีเงินแน่เดินไปไหนคะนะ
มีคาเฟ่ด้วยนะครับในวัด มี อากาศร่มรื่นมาก ให้อาหารปลาได้ด้วย ที่เย็นดีแท้ แม่จะสั่งอะไร ใช่ มีเด็กได้น้ำแข็งใส มันเป็นรสชาติยังไง อร่อยเหรอ อร่อยแค่นั้นเลย เรากำลังกลับไปอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดแรกเสร็จแล้ว แดดร้อนมากทุกคน ตอนออกจากบ้านก็คือแบบ คือฝนจะตกอยู่นะแบบคิดว่าแบบบรรยากาศน่าจะไม่ร้อน มานี่ก็คือร้อนเวอร์ ไปกันปะ ไปอีกวัดกันนะครับ ถึงวัดที่สองแล้วครับทุกคน บรรยากาศภายในวัด คือร้อนมากครับ น้องแม่ถอดต้นหนาวัดได้ไหม ว้าว แดดร้อน จังหวะนี้แดดคือร้อนมาก
นี่หอดไซบีเรียน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันนะครับ เย็นมาก ถึงน้ำมนต์เหรอเย็นไหลสวยมากครับทุกคนเขาเอิ้นชื่ออย่างบุจำบ่ได้อ๋อนี่ไงวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์รอบๆนะครับทุกคน เขามีแบบ เหมือนน่าจะเป็นปราสาทนะครับ ทุกคนเขาเรียกอะไรนะ ปราสาทไหมเออปราสาทอะไร เดี๋ยวเราเดินเดินทัวร์ดีกว่าเนาะ ประดับธงเป็นไพมันด้วยประเด็น <laughs> เป็นไพมัน อุ๊ยสวยมาก วัดก็คือร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นแล้วก็สวย อันนี้ที่แนะนำเลย วัดสวยจริงๆ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศเย็นสบายมาก เดี๋ยวดู สวยมากอะค่ะ สวยมากทุกคน บ่มีหยังสิเว้านอกจากคำว่างามหลายนะครับ แล้วก็มานั่ง รับลมเนาะ รับลมชมวิว ย่างเที่ยวผู้เดียว แบบงงๆ ดู เป็นจังหวัดที่ไม่เคยมานะครับ เป็นครั้งแรกที่เคยมาศรีสะเกษนะครับ ก็เพิ่งรู้ว่าแบบเขามีวัดที่สวยงาม แล้วก็มีอิหยังกับปราสาทหินนะครับ วันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าศรีสะเกษมีอันนี้ด้วย น่าจะเป็นเพราะติดกับเขาเรียกอะไรนะ กัมพูชาด้วยเลยเนาะ ประมาณนี้ สวยมากทุกคน มอเตอร์เคยมาศรีสะเกษเทื่อแรก <laughs> เดี๋ยวพูดบุญเดินอย่างทั่ว
ทำบุญหม้องนั้น
แล้วแนะนำดู
ตั้งไว้มันก็สิมี เหรียญข้าวตังแม่นมาหยอด
เอาถ้วยเหรียญให้ อ๋อ เดี๋ยวเราไปเอาเหรียญมาทำบุญเนาะ มีจักบาทนั่นอ๋อเป็นเหรียญอันนี้ตัวนี้
แม่นเราก็สิไปหยอดข้างหม้องตู้พู้นก่อน
เดี๋ยวเราทำบุญกันนะครับทุกคน
ใช่หลวงพ่อโต
อ๋อ หลวงพ่อโตใช่ไหม
ว่าหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด โอ้ กล้องก่อยคือแสงหลายแท้
เออ
โอ้สาธุ หลวงปู่เครื่องนะครับ หลวงปู่เครื่อง ใช่
เดินเข้าไปไหม ไม่ต้องตกใจเพราะว่าไม่มีพระเทศน์จริง
อ๋อ
ๆมันจะเป็นปาง พุทธรูป
เอาเพิ่นคือเฮ็ดใหญ่แท้ล่ะ
อันนี้ปางห้อง วันอังคารนี่เจ้าเกิดวันหยังว่าเคยเกิดวันจันทร์
ใช่ น้องเกิดวันศุกร์ว่าแม่นมื้อสุดท้ายเป็นเต
แต่เกิดวันศุกร์คือกัน
แต่ ก็เกิดวันศุกร์
นี่วัน
ในวันพุธ อันนี้ข้างล่างโบสถ์บ่ อันข้างบนเขามันโบสถ์นั่นบ่ อ๋อ นี่วันศุกร์นะครับ เราผู้เกิดวันศุกร์ จะเป็นปางลำพึ่งบ่ จำชื่อบ่ได้เลย ปางลำพึ่งบ่ นี่เราอยู่ใต้ พี่แอมอันนี้เราอยู่ใต้โบสถ์เหรอ โบสถ์นะครับอันนี้คือเราอยู่ใต้โบสถ์แต่ชื่อโบสถ์อีหยังก็คือจำบ่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่เราเดินอยู่ข้างใต้ ข้างบนนะครับเขาจะ feel เป็นโบสถ์นะไปแล้วแต่เมื่อกี้หรือว่า มีแบงค์อีกไหม กดเงินมาพอไหม ไม่เป็นโจ๊กออกไปแล้วแต่พี่น้อง ทำบุญนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปโบสถ์ต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ชั้นนี้เลยนะ ด้านนอก มาสั่นระฆังก็เป็น สวยงามมาก ดูสิ
เอามันมีงานกล่อง
มีกุมารไข่ด้วย
เออเคย เห็นใครมารีวิวตรงนี้แหละ
หรอ
เราเคยเห็นใน TikTok
ต้องล้วงไข่ไหม
ใช่แล้วต้อง
ถ้าเทียได้เลข
มีแก้บนด้วยนะ
เอาเหรอ ไหนไกด์รีวิวสิ ถ้าแบบเรามา
เราสามารถไป
ถ้ามาเรามาตอนเย็นมันน่าจะเดินสบายดีนะ
ใช่มันจะได้ไม่ร้อน
อืมอันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเทพเจ้าสี่เต่า
อ๋ออันนี้นะครับ
เดี๋ยวไหนได้มา
อ๋ออันนี้
ถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ไม่อยากเข้าไป
อ๋อเหรอ
เราต้อง
นี่ก็แม่ตะเคียน
ขอเข้าไปข้างในบ่
เราเบิ่งบ่
เฮ็ดอีหยัง
เอา
รูปบ่
ลูก
แม่นบ่ล่ะพี่แอม
เดี๋ยวจะ
เออมันต้อง แมน
นี่
เขามีอะไรไม่รู้
โบราณ โอ้
ใช่เหรอ
นี่ไงเหลืออันหนึ่งพอดี ยางวนถูกคือจังอัน
นี่
นะครับทุกคน
อุ้ย
คือจังอันแล้วว่าบ่อันแล้วบอกในรถอะยางวนแตะถูกอยู่อันออกจาก
ล่าสุด
น้องบ่
ถูกบ่ได้
คุณพี่จะเสี่ยงดวงแล้ว
น้องบ่
ลองไหม
มา
ลองอะไร
เรามาลุ้นกันมา
นี่
อันนี้เหรอ
ใช่เรา
ใช่
เหลืออันเดียวพร้อม
พี่จะทำบุญก่อน
เหลืออันเดียวนะครับ
เหลืออันเดียว
เธอมีกับไฟบ่
บ่ได้เอามานี่เด้นี่ไง
น่ะ
จุดจังไหน
นี่ไงไฟ
อ๋อมา
อ๋อ
ถูก
สาธุเด้อ เอาวันนี้ล่ะเราพี่แอมจะเสี่ยงโชคแล้วตอนนี้นะครับ มันสิได้เบิ่งมื้อนี้บ่ล่ะ
แต่ว่ามันใหม่เดียวอยู่เด้
โอ้ตอนมันสิใหม่แล้วเด้พี่แอม มันสิได้ตัวเลขของเขาบ่
ได้
แต่เราก็ตีเอาตามหั้นก็ได้หลายเลขอยู่เดะ
บอเขาต้องเอาของเขาตัว
ป๊าดคือหลายแท้วะ
ดวงใคร
นี่นะครับ
แล้วก็ดวงเรา
เรากำลังเสี่ยงโชคนะทุกคน
เราไม่จุดไฟเอาฝักตรงนี้
โอเคมาลุ้นกัน มาลุ้นกัน
เลย
โอ้ยสิได้เบิ่งบ่มื้อนี้
งาน
เป็นตาบ่ใหม่ ถ้าสิบ่ได้จุ่มลงไปในหันอะไรไปเลยอันพี่เป้
อืม
สิบ่ได้จุ่มเผาเลยเต้
พอแล้ว
นั่นไงนั่นไง
เราต้องดับไฟไหมหรือว่าให้มันเป็นแบบนั้นเลย
มันน่าจะไม่เห็นตัวเลขหรือเปล่า
อ่ะ
โอเค
มาลุ้นพร้อมไปพร้อมกัน
กี่วัน กี่วันถึงจะเห็นตัวเลขนะครับ
มาลุ้นไปพร้อมๆกัน
โอ้ my god
8มาแล้ววันนี้ต่อไปสิเป็นเลขอีหยังเนาะ
มาแล้วพี่น้อง อุปกรณ์เพิ่นกับพอมีหอยพัดลมเป่า8มาแล้วทุกคน
เฮ้ย
8มาแล้ว ดูนะครับ บัทันอะไรเป้เห็นรถ <laughs> มาถึงขนาดนี้แล้ว
เต็มแผงเลยนะฝั่งข้างหลังก็เตรียมพร้อมรอแล้ว
เออ กะว่าไปหยุมเอาเลยนะครับ ตอนนี้ไปหยุมออกไปก็คือไปหยุมลอตเตอรี่เลย
เฮ้ยมันเราจริงๆเรามาดูตรงนี้มันก็เหลืออันเดียวจริงๆ
ดูตั้งใจมาก อันเดียว นี่ทุกคนมันเหลืออันเดียวนะ
ใช่
เราก็เลย ได้ไปดูตัวเลขอุ้ยมัน7ป่ะ3 7ไหมหรือ 3
7หรือ 3เอาให้ลุ้น
เบนว่า 7เบนว่า7มันเหมือน7นะ
ที่ว่า3
แต่มันต้องโค้งไหมอันนี้มัน7ไหมล่ะ
ไม่แน่นะมันอาจจะแบบอยากข้างล่าง
เฮ้ยนี่มันเจ้าแม่หวยนี่หว่า
ใช่ มันอาจจะอยากข้างล่างดูเดี๋ยวอย่าไปบัง
ดูนะครับ
อุ๊ย
กะรวย
อุ๊ย
<laughs> กะรวยจริงๆ
อุ๊ย7
7เป็นนี่ว่า 7
ไม่ใช่ 3 อุ๊ยทำไม เหมือน
8 7
8 7
6
เฮ้ย8 7 6 5ไหม ตัวเลขต่อไปถ้าเป็น5นี่โปะเชะอะไรเลย
1ไหมหรือ0
นี่รีวิวทริปทำบุญคือต้องทำบุญแบบนี้จริงๆ <laughs> ทำบุญหวังผล
เนี่ยการมาทำบุญเท่าก็ต้องแบบมีการเสี่ยงโชคหน่อย
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนแต่พวกเขาก็ยังสู้อยู่นะครับ
มีพัดลมเครื่องน้อยๆ
เขายังสู้อยู่นะครับทุกท่าน ได้อะไรน้องเตย
เดี๋ยวนี้จะไม่
ได้เลขอะไรบอกสิ
ได้เลข 871
ถือป่ะวันนี้
คือ
ดูได้ยังไงท่านได้ซื้ออยู่
ฮะ
นี่นะ ใบหวยไปเลย871นะครับ น้องเตยรับรองแล้วว่าน่าจะถูก อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะพี่แอม ข้างในเป็นอะไร
เป็นหลวงพ่อพระพุทธรูป
อุ้ย
โอ้ยสวยมากทุกคนข้างในอุ้ยเห็นจากข้างในคือดูสวยมาก
ไปเลยจ้า วิดูน้ำมรกต
ไม่ ก็จะเป็น
ไม่ใช่มรกตนะเขียวเลยแบบเนี้ย
โพธิสัตว์กวนอิม
อ๋อ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
น้ำมรกต
ใช่ถ้าใครนับถือแบบ
แต่อันนี้ข้างในนี้สวยจริงๆ
ต้องมีพญานาคอยู่ในนั้นแน่
นะจินตนาการล้ำเลิศ
ให้ถอดรองเท้าก่อน
ถอด อุ้ยสวยมากอุ้ยอันนี้ในกล้องสวยเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ได้สวยแค่ตานะในกล้องก็สวยพี่แอม
ไป เข้ามา
มันเป็นฟันน่ะ มันเป็นฟัน
มันเป็นฟันคืออะไรไหนพูดสิ <laughs> มันคืออะไรฟัน <laughs> ออกเสียงไม่เมื่ออ่านมาฟันนี่อย่าง
มันคือฟันพญานาค
เออ โอ้ยเด็กหน่อยก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสวยมากท่านผู้ชม สวยมากครับวัด อะไรนะพี่แอม
นี่เราก็จะมา
อ๋อ
เอาเหรียญไปหยอดที่จังหมอง
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
เออ เออ
อืม
เอาไหม
หยอดแล้ว เดี๋ยวไป ครับ เดี๋ยวน้องจะไปปักอันนั้นปักอะไรนะเขาเรียก
ตรงไหน
ดอกไม้สวรรค์
อ๋อใช่
เขาเรียกอะไรนะ โอ้ยสวยมาก คือมันไม่ได้สวยแค่ตาเนื้อนะแบบในกล้องมันก็สวย อันไหนนะ
เวลาเราไปทำบุญตามสภาใช่ไหมเราจะเอานำเหรียญตรงนั้น
อืม
มาหยอดหยอดหยอดยี่นี่สิมีรอยเก่าองค์
โอ้ยความรู้แน่นทุกคนไม่ธรรมดานี่เจ้าของท้องที่มาเอง
อืม
<laughs> ความรู้แน่น
เอา
109องค์เลยประสัน
แบบปะวะ
แม่นบอกนับใหม่ดู
มีพระอยู่ข้างบน
สวยมาก สวยจริงๆอันนี้สวยเลย
สวยสวยอีหลีแบบ
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันนะครับ จุดประสงค์ของการมานะครับทุกท่าน ดู มีคนจ้องอยู่ด้วยครับ กำลังจ้องอย่างเด็ด เป็นยังไงแม่ วันนี้
จำไม่ได้
ปาดรวยเป็นกลุ่มเลยตัวนี้ ทำบุญเสร็จแล้วนะครับ โอ้อันนี้จะเป็นวัดออกแนวจีนๆเนาะ
ใช่อันนี้เขาเรียกว่ามหาพระพุทธศาส
เออ เจ้าแม่กวนอิม
นา ซื้อเพิ่นสิ เราเว้นเนื้อสัตว์
อืม ไม่เป็นเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อ
เนื้อสัตว์ต้องเป็นของผลไม้ผลไม้
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
จะเชื่อมโยง
เห็นไหมอ่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเสี่ยงดวงอีกแล้วเต็ เสี่ยงดูเต็
นี่ไงเราก็จะมีตู้บริจาคหรือว่า สั่นเซียมซี
อืม
ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องพูดออกมาแล้วก็
แม่ แม่กับลูกตีกันแล้ว
ศรัทธาเรามีศรัทธาในใจแล้วก็มากราบไหว้เฉย
เออเนี่ยบุญหลายสายยาวไก่แนะนำได้
ๆแบบว่า
อืม
อ่า มังกรเป็นนำทางเวลาเพิ่นไปไสเพิ่นขี่มังกรไปเด้
อืม นี่ไงมังกรตรงข้างๆเสาเนี่ย
ใช่แล้วก็พูดตามที่เราเห็นนี่แหละ
<laughs> มันไกลอีหลีบ่นี่
เออในความเป็นจริง
มันไกลอีมิจฉาชีพ
ใน ใน
หลอกกรุ๊ปทัวร์มาแต่
ใน ในสมมติมันก็ว่าจั่งซั้นล่ะเออ
เออ
เดี๋ยว
นี่นะครับ
เราจะมาสั่นดูนะคะ
<laughs> เราจะมาสั่ง
เราจะมาสั่นแฟ้มเราจะมาเขย่าแฟ้มไม้ดูนะคะว่ามันจะหลุดออกมาเลขอะไร
เราจะมาเขย่า โอ๊ย อุ้ยแต่มองออกไปข้างนอกสวยมากดูพี่แอม
ใช่วิวมันสวย
วิวัดสวยมากด้วย
แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปตรงนั้นใช่ไหม
เบนเข้าไปแล้วพี่แอมยังไม่เข้าเหรอ เบนเข้าไปแล้วนะอันนั้นน่ะ
ไหนอันไหนอันแรกเออ
อันนั้นแหละโบสถ์ใหญ่ๆใช่ เบนเข้ามาก่อนเลย เอาเราจะมาสั่นกันนะคะ <laughs> เพิ่นว่าเราจะมาสั่นปะนะ
เราจะมาเขย่าเราจะมาเขย่า
โอ้ยพี่น้อง
ไม้ว่ามันจะหลุดออกเลขอะไรออกมา
โอเคมาลุ้นกันสั่นสะ10เทียแล้วพี่น้องมื้อนี้
17
17มีคนอ่านให้เหรอ
อืมไม่รู้
ดีบ่เนาะโอ้ยผู้อ่านเป็นตาน่าเครียด
มีกรรม
เอ้า
มีกรรมห้วย
คือมาจังซั่น คือมาจังซั่นแม่
เว้าดีๆเด้
คือมาจังซั่น เป็นตาคือบ่ เป็นตาคือบ่
เดี๋ยว เราอาจจะแบบ
คิดหมายมั่นว่าดีกับมีกาม
มีจิตศรัทธาเรา
มันคิดใหม่มันได้ดี
เออ
เออ
จงเล็งเพ่งพิ
ใช่เราเป็นคนแบบ จิตใจด
นิจีเหตุ
เออเอาเว้าไป
เป็นคนจิตใจดีเป็นคนแบบ
ให้ทราบ
เออ
ใจบุญสุนทานมักทำบุญทำทานมักทำดีกับคน
แม่นบ่พี่น้อง
กรรมที่ดีงาม
เออ เสร็จแล้ว นี่แหละครับประมาณนี้ความอ้วนอัวของทัวร์ของเราครับ นั่งได้ไหมนั่งได้ ว้า คือมันมีที่แวะหลายที่มากตั้งแต่โบสถ์นี้มาปราสาท มาปราสาทแล้วก็มาโบสถ์นี้โบสถ์นี้โบสถ์นี้มีประมาณ 3-4 โบสถ์ได้3โบสถ์นะ4โบสถ์ไหม มันมีโบสถ์ 3-4 โบสถ์เลยไหม เออโบสถ์เยอะนะทุกคน มาเที่ยวที่เดียวมาเที่ยวหม่องเดียวก็คือได้หลายหม่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไปที่ต่อไป เรามีวัดที่3อีกใช่ไหมพี่แอมมีวัดที่3อีกใช่ไหม อันนี้วัดที่3ใช่ไหมแม่
ไปยืนไทยไปจังสันบ่แม่นให้ไปยืนไทย
วัดที่3ชื่อวัดอะไรนะ
มันสิเฮิง
ก่อนนาคเมืองบาดาลวสัน จะได้แม่ คือมีกำลังกระโมแต่ <laughs> บาดาลนี่เลย คือนอนหลับ คือนอนหลับนะครับ แล้วพี่ไปปลุกมาดูที่สุดท้าย ก่อนาคเมืองบาดาลวะสันนี่ใส่ละเป็นบ่ประมาณนี้นะครับ อยากนอนพี่น้องเมื่อยเมื่อยตั้งแต่วัดที่สองครับ วัดที่สามคือสิเป็นลม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับอยากนอนแห้ง
Took the highs with the lows.
ไม่ได้เที่ยวแล้วพี่น้องเพราะว่าอากาศร้อน หาแนวกินแทนมาม่าช่วงคนหิว ช่วงคนหิว
Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah. Yeah, I know I got my problems.
ถึงบ้านแล้วพี่แดง
ถึงบ้านแล้วค่ะ
เย้จบทริปแล้ว
สนุกมาก แล้ว
ได้ไหนรีวิวคุณดู
ไม่โยนวะ
รีวิวคุณดูเป็นได้ไหน
โอ้ยโอ้ได้บุญเยอะนะเนี่ยขอพรเยอะเพราะว่าถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถือแก้วอะไร ถือแก้วอะไร
ว่าไง
ถือแก้วอะไร
โอ้แก้วเบียร์
ไปทำบุญ ไปทำบุญจบทริปเลย โอเค จบทริปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย ปิดคลิปนะครับ